สวัสดีค่ะหนิงเอลี่นะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะหนิงก็ต้องใส่ชุดจีนเพื่อให้เข้ากับ เทศกาลตรุษจีนนะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้หนิงก็ไม่ได้ทำข่าวเรื่องกะล่งกะลี่มานานแล้วนะคะเพราะว่ามัวแต่ไปติดตามข่าวลุงพลกับป้าแต๊กอยู่นะคะก็อยากจะเข้าไปสารแหน่ร่วมความคิดเห็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าคิดว่าเอ๊ะไม่เอาดีกว่าไม่ค่อยถนัดอะมาคุยเรื่องกะหรี่ดีกว่าเอลี่รู้ดีนะคะ คือวันนี้หนิงอะได้รับลิงก์จากแฟนคลับหลายๆคนเลยนะคะส่งลิงก์ของรายการโหนกระแสมาให้ดูนะคะก็เป็นรายการที่ น้องคนหนึ่งถูกหลอกไปขายในบาห์เรนถูกหลอกอีกแล้วเหรอถูกหลอกอีกแล้วเหรอถูกหลอกอีกแล้วเหรอซ้ำซากเลอะเทอะน่าเบื่อนะคะข่าวนี้จำเจซ้ำซากมากก็ยังไงหนิงก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่ดูเรื่องกะหรี่แล้วนึกถึงเอรี่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะขอคุยเรื่องน้องที่ถูกหลอกไปขายในบาห์เรนงานนี้นะคะจริงๆแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เพิ่งจะมีข่าวช่วยผู้หญิงไทยหกคนนะคะกลับมาจากบาห์เรนนะคะแล้วล่าสุดนี่ก็มีอีกแล้วนะคะเป็นข่าวกันอีกแล้วว่าน้องโดนหลอกไปขายในบาห์เรน วันนี้มี น้องสามคนที่ไปออกรายการนะคะน้องไม่ได้เล่าหมดเลยนะคะว่า เล่าแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไปสมัครงานในเพจของแบมแบมนะคะเพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศไอ้คำว่าทำงานต่างประเทศเนี่ยทำไมไม่บอกนะคะว่าไปทำงานอะไรเขาจะไม่บอกเลยคะเขาจะลงว่าไปทำงานต่างประเทศหรือถ้าเขาลงแบบนั้นจริงๆอ่ะน้องจะไม่ถามเลยเหรอคะทำไมไม่บอกว่าเพื่อนสมัครไปทำอะไรไปขายตัวหรือไปนวดหรือไปล้างจานไปซักผ้าไปทำสวนนะคะหรือไปทำอะไรก็ว่าไปนะคะแต่บอกว่าไปสมัครงานแล้วโดนหลอกก็เรายังไม่รู้ว่าโดนหลอกอะไรแต่จริงๆแล้วก็คือไปขายตัวนั่นแหละนะคะเพราะว่ารายได้เดือนละหนึ่งแสนมันจะมีอะไรดีเท่ากับงานขายไหมใช่ไหมคะงานนี้ก็คือมันก็เป็นแค่ตัวเลขที่มาบอกกันนะ อ่ะทีเนี้ยน้องสามคนไม่ได้บอกว่าไปทำงานอะไรแต่เราไม่ต้องคิดอะไรมากสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าคนที่บอกว่าถูกหลอกไปขายหรือคนที่ออกมาเรียกร้องความช่วยเหลือให้กับหน่วยงานนู้นนี่นั่นเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะคะ ทำยังไงรู้ไหมคะมีโทรศัพท์ค่ะ เอาโทรศัพท์นะคะโพสต์ลง ไอ จี ไลน์ เฟซบุ๊ก อะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าโดนหลอกยัดซ่องจริงๆหรือถูกหลอกไปขายตัวคุณจะไม่มีวันได้แตะโทรศัพท์เลยนะคะดังนั้นคนที่อยู่ในซ่องแล้วก็ถูกยัดเข้าไปโดยที่ ไม่ได้เต็มใจขายถูกหลอกมาขายเนี่ยพวกนี้ไม่มีวันได้ได้เห็นหน้าตาเขาเลยนะคะเพราะว่าแม่แท็กเนี่ยค่ะกว่าจะให้โทรศัพท์ใช้ได้เนี่ยค่ะส่วนใหญ่แม่แท็กเนี่ยก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงคนนี้มาขายตัวยินยอมพร้อมใจที่จะมายินยอมพร้อมใจที่จะมาจึงได้ให้ใช้โทรศัพท์เพราะถือว่าอืมก็ติดต่อญาติพี่น้องไปนะคะแต่ทีเนี้ยพอบอกว่าถูกหลอกมาขายถูกหลอกไปขายหลอกว่ามาทำอะไรจริงๆแล้วก็คือว่า ผู้หญิงเหล่าเนี้ยทำงานไม่ได้นะคะทำงานกับคนอาหรับไม่ได้นี่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่ารสนิยมของคนอาหรับนะคะเขาแตกต่างจากพวก ยุโรปจีนฮ่องกงหรือประเทศอื่นๆนะคะ คนอาหรับเนี่ยรสนิยมของเขาคือชอบอยู่กับเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มคณะหรืออยู่ในฮาเลมนะคะดังนั้นผู้หญิงที่ถูกจับเข้าไปไว้ในโรงแรมเนี่ยนะคะก็คือจะให้บริการกับพวกชาวอาหรับทั้งหลายแหล่ที่เข้ามาใช้บริการและคนอาหรับนะคะไม่ใช่แต่จะเป็นคนบาห์เรนเท่านั้นนะคะส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะเป็นพวกซาอุดีคูเวตอิรักอิหร่านหรือกาตาร์โอมานเนี่ยนะคะพวกนี้จะขับรถเข้ามาบาห์เรนนะคะเพื่อมาใช้บริการในวันศุกร์สัปดาห์จะเยอะมากก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะตามโรงแรมต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเต็มไปด้วยลูกค้าที่มาใช้บริการ และรู้ไหมคะว่าแขกพวกนี้เวลาเขาเข้าไปใช้บริการในโรงแรมเนี่ยเขาจะมากัน สามสี่ คนบางคนก็เอาวิทยุมาแล้วก็เปิดเพลงเปิดอะไรกันกินเหล้าอยู่ในห้องนะคะแล้วจะเรียกผู้หญิงมาผู้หญิงเนี่ยพอเดินเข้ามาในห้องปุ๊บก็จะถูกเลือกใช่ไหมคะบางทีก็เลือกทั้งกลุ่มเลยคือพวกอาหรับ สามสี่ คนหรือ สี่ห้า คนเนี่ยเขาก็จะเอาผู้หญิงมาลงเพราะว่ามันก็จะเป็นเหมือนพวกฮาเลมนะคะคือนี่คือรสนิยมของคนอาหรับเนี่ย ผู้หญิงที่ถูกเลือกเข้าไปในนั้นก็จะปฏิบัติพัดวีนั่งดื่มเหล้าแล้วเอากันนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยแต่อาจจะมีเวลามากไม่มากถ้าคนรวยจริงๆก็อาจจะมาให้ entertain ทั้งวันอยู่ในนั้นเหมาไปเลยวันนี้กูจ่ายมึงกี่ร้อยบีดี้ก็ว่าไปแต่ถ้ามาเอาแบบชั่วครั้งชั่วคราวครึ่งชั่วโมงหรืออ่าชั่วโมงนึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอยู่ที่ตกลงกัน เขาก็จะ ใช้บริการเสร็จแล้วก็ ส่งให้เพื่อนต่อนะคะบางเพื่อนบางคนก็อ่ะเอาผู้หญิงเข้ามาคนแล้วก็วนกันเอากันในนี้นะคะวนกันเอา ต้องตกลงกับผู้หญิงถ้าผู้หญิงเขาโอเคว่ารับได้มึงมากี่คนก็ได้แต่กูขอค่าตัวทั้งหมดนะคะซึ่งอาหรับเขาก็ยินดีที่จะจ่ายนะคะแต่มันก็จะมีประเภทว่าพอเข้าห้องปั๊บแม่งนุบนับนุบนับดึงกันแบบผู้หญิงตกใจเพราะไม่เคยมาทำงานโดยเฉพาะคนที่เข้าวงการแรกๆนะหนิงบอกเลยไปบาห์เรนมึงตายแน่นะคะเพราะว่าบาห์เรนเนี่ยแม่งเป็นด่านที่ hardcore ที่สุดในการขายบริการทางเพศนะคะ คนที่เขาไปขายจริงๆบางคนนะคะเขาทำได้ เขาอยู่ได้เขารับได้กับสิ่งนั้นๆบางคนให้เอาประตูหลังก็ได้ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนว่ามึงต้องจ่ายประตูหน้าและประตูหลังอันนี้คือคนที่แบบพูดง่ายๆพวกผ่านสังเวียนมาเยอะเขาถึงจะเข้าไปทำอยู่ในนั้นได้นะคะก็คือมึงมากี่คนก็ได้มึงต้องจ่ายตังกูนะคะ อาหรับบางคนนะคะก็มีลุมโทรมกันอยู่ในนั้นนะคะมึงจะไปแจ้งความร้องทุกข์จากใครเพราะว่าคุณเข้ามาพาสปอร์ตวีซ่าก็ไม่มีอันดับแรกแม่แท็กแม่งเก็บพาสปอร์ตไปละแล้วก็เอาเด็กเนี่ยเดินงานอยู่ในโรงแรมและพอถูกยัดเข้าไปในตึกเลยนะมึงจะไม่ได้ออกไปไหนทั้งสิ้นเลยมึงจะอยู่ในนั้นทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีทั้งชาติจนกว่าจะหมด tax ไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งดูหนังฟังเพลงช็อปอะไรทั้งสิ้นเลยนะแม่แท็กมันจะมาให้มึงเดินออกมาเซิ้งลอยหน้าลอยตาสบายอย่างนั้นมันไม่ใช่นะเพราะว่าอีแม่แท็กมันก็กลัวพวกมึงโดนตำรวจจับนะแล้วก็ซวยมาถึงมันเพราะฉะนั้นมึงจะไม่ได้ออกไปไหนเลยถูกยัดเข้าไปในตึกนะอันนี้คือระบบการทำงานของบาห์เรนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ถ้ามึงอยากออกไปจับแขกไปจับฝรั่งฝรั่งนั่นหมายความว่ามึงจะต้องหมด tax หรือไม่มึงก็ต้องมีแม่แท็กและคนดูแลคอยติดตามเข้าไปส่งในตามดิสโก้เทคต่างๆอันนั้นถือว่าเสรีและที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ผู้หญิงบางคนน่ะมันอวบอ้วนตัวใหญ่นะคะพวกฝรั่งไม่ชอบมันก็ต้องถูกอยู่ในตึกคนอาหรับจะชอบผู้หญิงทรงใหญ่นะจำไว้เลยนะคะถ้ามึงหุ่นมึงไม่ตัวเล็กเซ็กซี่ตัวบางเหมือนเอลี่มึงไม่ได้ไปทำงานในเทคผับบาร์นะคะมึงจะต้องถูกยัดไปในตึกเพราะกูอยู่ในตึกมานานแล้วกูเคยอยู่ตึกมาก่อนกูเดินทั้งอาทิตย์ไม่ได้แขกซักรอบไอ้พวกอาหรับมันไม่เอาผู้หญิงผอมๆบางๆอย่างกูมันไม่เอามันชอบคนมีตูดมีนมตัวใหญ่ๆอวบๆแต่งหน้าจัดๆอย่างนั้นนะนั่นคือสไตล์ของคนอาหรับนะคะน้องคนนี้ที่บอกว่าโดนหลอกมาโดนมาละสิบรอบกูบอกเลยว่าจิ๊บมากเลยสิบรอบเนี่ยน้อยมากเลยนะไปบาห์เรนทำใจไว้เลยนะคะให้มากกว่าสิบแต่เอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ถึงเพราะว่า ผู้หญิงมันเยอะนะคะผู้หญิงเยอะแล้วก็แขกเนี่ยอาอาจจะ ไม่มากพอคือแขกเนี่ยมันน้อยกว่าผู้หญิงผู้หญิงไทยไปบาห์เรนเยอะอยู่ตามตึกบอกเลยว่าแทบทุกตึกมีผู้หญิงไทยอยู่ในนั้นนะคะก็มีทั้งคนที่เขายินยอมพร้อมใจที่จะขายเขาก็ไปกันนะคะ ทีเนี้ยไอ้พวกมือใหม่หัดขับพวกเข้าวงการแรกๆพอไปถึงรับไม่ได้ก็เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่าเอ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เอเจนต์บอกคือเอเจนซี่ที่ส่งมาเนี่ยมันจะพูดทุกสิ่งอย่างว่าไปเลยได้เงินดีเดือนละแสนคือเรื่องนี้หนิงก็พูดหลายรอบแล้วนะว่าอีพวกนายหน้าพูดเลยนะมันต้องการค่าหัวมันส่งผู้หญิงไปเนี่ยมันจะได้ค่าหัวหัวละหมื่นถึงสองหมื่นบาทเพราะฉะนั้นมันจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างและหว่านล้อมให้เราไปให้ได้โดยที่มันจะไม่รู้งานใดๆทั้งสิ้นเลยว่าปลายทางเขาจะต้องรับงานยังไงอีพวกนายหน้าพวกนี้นะมันไม่เคยไปเหยียบย่ำบาห์เรนด้วยซ้ำไปแต่พอเข้าไปจริงๆปุ๊บเนี่ยเขาก็คิดว่ามันจะง่ายนอนแบแล้วก็รับทรัพย์กลับบ้านมันไม่ใช่นะมึงต้องผจญกับอะไรกับไอ้พวกอาหรับเนี่ยเยอะแยะหลายคนอันนี้ก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ได้เหมาว่าบาห์เรนแต่ว่าเอาจริงๆนะบาห์เรนจริงๆเนี่ยคนอาคนบาห์เรนนะคะเขาก็ไม่ค่อยได้ไปใช้บริการในตึกหรอกเพราะว่าคนบาห์เรนจริงๆเนี่ยเขาก็จะเข้าไปเที่ยวตามเทคผับดิสโก้นะคะไปเขาจะมีสถานที่ของเขาแต่การที่ไปอยู่ในโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่จะไปรับชาติอื่นๆนะอาหรับชาติอื่นๆที่ไม่ใช่บาห์เรนไม่ใช่คนบาห์เรนนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามีชาติอะไรมั่งพอทำไม่ได้ปุ๊บก็เอาแล้วกูกูอยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วกูต้องขอความช่วยเหลือนะคะพวกเนี้ยหนิงบอกเลยนะว่าผู้หญิงเหล่านี้ถือว่าแจ้งความเท็จนะคะผู้หญิงเหล่านี้ถือว่าแจ้งความเท็จนะคะบอกว่าถูกหลอกมาขายถูกหลอกมาขายได้ไงก็มึงได้ใช้โทรศัพท์อันนี้ไม่ได้มาบูลลี่จิ้นหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าพอทำไม่ได้ปุ๊บก็ เตรียมหาหน่วยงานนู้นนี้นั้นให้มาช่วยเหลือ มีหลายคนนะคะส่งสัญญาณมาขอความช่วยเหลือจากหนิงหนิงจะไปช่วยอะไรหนิงบอกแล้วหนิงไม่ช่วยหนิงไม่อยากไปฟาดฟันกับไอ้พวกแม่แท็กนะคะต่างคนต่างอยู่หน้าที่ของหนิงหนิงก็บอกแล้วว่าอย่าไปบาเลนนี่ขายตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะกูบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปขายตัวนะคะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นพวกแต่งงานสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ พวกที่ทำงานตามหน่วยงานต่างๆสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ พวกผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารไทยร้านนวดร้านอะไรนะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมๆแล้วคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น เก้าสิบ ขายตัวหมดเลยนะคะ คนที่เขาอยู่ได้เขาก็คนที่เขาทำได้เขาก็อยู่ได้นะคะ แล้วเนี่ย น้องคนเนี้ยหนิงดูแล้วนะคะอย่าว่างูนี้งั้นเลยกูพูดความจริง เพื่อนเนี่ยมีคนหนึ่งมันมีเพื่อนอยู่สามคนที่บอกรายการโหนกระแสอีกคนบอกว่าเตือนแล้วว่าอย่าไปเลยหากินในเมืองไทยดีกว่าแต่เตือนแล้วก็ยังไม่ฟังมันนั้นไม่มีประโยชน์อะไรนะคะพอไปถึงทำงานไม่ได้มันก็จะมีข่าวแบบเนี้ยออกมาเยอะแยะมากมายผู้หญิงที่ไปแล้วทำงานไม่ได้ก็บอกว่าโดนหลอกมาขายจริงๆแล้วตำรวจน่าจะยัดข้อหาแจ้งความเท็จด้วยนะคะเพราะจริงๆรู้ว่าไปขายตัวแต่บอกว่าโดนหลอกมาทำไมไม่เอาความผิดกับผู้หญิงด้วยนะคะ กูก็ไม่ได้เข้าข้างแม่แท็กนะมึงจะไปเข้ามึงจะไปจับแม่แท็กหรือจับเอเจนซี่ไม่ได้ในเมื่อ ถ้าไอเอเจนต์เนี่ยมันหาผู้หญิงไปหรืออีแม่แท็กเนี่ยมันคอยรับอยู่ปลายทางแต่ถ้าผู้หญิงแม่งไม่ไปอย่างเดียวอ่ะมันก็เอาไปไม่ได้นะคะมึงเป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นงวยเขาจูงขึ้นเครื่องไปหรอเป็นงวยเขาจูงขึ้นเครื่องไปหรอเขาจี้คอบังคับขู่เข็นไปหรอไม่ใช่ทุกคนน่ะยินดีที่จะไปก็บอกแล้วว่าไปแล้วทำไม่ได้นะคะ ไม่ต้องไปบาเรนกูบอกเลยนะ ขายตัวทุกประเทศไม่ใช่เมืองสวรรค์นะคะไม่ใช่ว่าเออโอ้โหมันจะสวยงามสวยหรูไปนอนให้เขาเอาอย่างเดียวแล้วก็ได้ตังค์กลับบ้านแสนนึงอะคิดไหมว่าไปทำอะไรและรู้สึกว่าเขาก็รู้นะว่าไปขายแล้วมาบอกว่าโดนหลอกได้ไงในเมื่อน้องยังเล่น TikTok เล่น ไอ จี อะไรยังประมาณสองเดือนแรกเห็นเพื่อนบอกว่าเล่น ไอ จี มีความสุขดีนะคะเล่น TikTok อะไรอย่างใช่ไหมแล้วแล้วสุดท้ายก็คงจะไม่ไหวนะแต่จริงๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนิ้งเดาสถานการณ์นะว่าน้องคนเนี้ย อาจจะไม่ค่อยได้งานนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมพอไม่ค่อยได้งานหนี้สินมันเพิ่มเพิ่มเพิ่มไงคือ ค่ากินในแต่ละวันเนี่ยนะคะ มันจะมีนะสิบยี่สิบบีดีค่าห้องนี่ต้องเสียทุกวันคุณจะได้งานหรือไม่ได้คุณต้องจ่ายค่าห้องนะคะเขาจะคิดเป็นรายอาทิตย์จ่ายเงินทีนึงสมมุติว่าค่ากินสิบบีดีค่าห้องอีกสิบบีดีวันหนึ่งยี่สิบบีดีแล้วนะ อาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่ร้อยสี่สิบบีดีอันนี้คือแบบจิ๊บจิ๊บมากเลยนะร้อยสี่สิบบีดี แล้วอันเนี้ยคือต้องเสียให้แม่ tax แต่ถ้าหาไม่ได้นั่นคือติดลบนะติดลบติดลบก็เรื่องหนึ่งค่า tax ก็อีกเรื่องหนึ่งค่า tax สมมติสองร้อยอ่ะสมมติทำงาน หนึ่งพัน บีดี วันนี้รับแขกได้ห้าสิบบีดีแต่รายจ่ายอ่ะรายจ่ายนะวันหนึ่งได้มายี่สิบหลับหลับ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะต้องบอกว่า สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยทำงานได้ห้ารอบห้ารอบรอบละสิบห้ายี่สิบบีดีอ่ะกูให้ร้อยบีดีแล้วกันห้ารอบนะคิดง่ายๆ นะวันละร้อย บางวันไม่ได้แขกเลยบางวันได้สามสิบสี่สิบบีดีแต่ก็ต้องไปโดนค่าห้องได้ค่าอาหารพออาทิตย์หนึ่งปุ๊บ ไม่พอจ่ายค่าห้องค่าอาหารไม่พอเพราะรับแขกมันไม่พอจ่ายก็ติดลบไปเรื่อยๆก็อยู่ไม่ได้นะคะทำไงใช้หนี้ก็ไม่หมดสักทีเหมือนโดนเอาฟรีๆทุกวันทุกวันเหมือนโดนเอาฟรีๆทุกวันทุกวันสุดท้ายก็ต้องหาทางกลับนะก็ไปบอกเพื่อนบอกพี่น้องบอกอะไรนะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลับนะแล้วก็ไปหาหน่วยงานต่างๆอาจจะเข้าสถานทูตกูว่าสถานทูตเขาก็คงเอือมละอาแล้วล่ะทุกคนมาโดนหลอกทำไมผู้หญิงไทยมาโดนหลอกง่ายจังวะเดี๋ยวแม่งก็ย้อนไปที่ระบบการศึกษาอีกไม่ได้เรียนหนังสือกันเหรออายุก็ไม่ใช่น้อยๆนะยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ยที่ไปบาเลนแล้วบอกโดนหลอกอะแล้วผู้หญิงพวกนี้รู้ป่ะแม่งถูกช่วยกลับมาจากบาเลนเดี๋ยวมันก็ไปประเทศอื่นกันอีกเดี๋ยวมันก็ไปประเทศอื่นกันอีกเดี๋ยวมันก็ไปประเทศอื่นกันอีกไปต่อเพราะรู้แล้วนี่ไงว่าอุ๊ยบาเลนไปไม่ได้แล้วเว้ยบาเลนแม่งรับแขกแบบนี้แบบนี้แขกนี้ไม่โอเคเดี๋ยวกูไปประเทศอื่นดีกว่านะคะ เขาก็ไปกันสุดท้ายแล้วคือ มันทำให้ผู้หญิงพวกนี้เจนรอบเก่งกาจอันนี้คือไม่ใช่มาบูลลี่หรือว่ามาซ้ำเติมคนขายบริการไอ้พวกที่เขาขายจริงๆเขาอยู่ได้กูก็อวยพรให้โชคดีได้แขกดีๆกันไปแต่ไอ้คนที่ไปแล้วสร้างปัญหาเนี่ยแล้วเสียหายประเทศชาติเนี่ยโดนหลอกกันประจำแล้วกูก็ไม่เห็นประเทศอื่นโดนหลอกแล้วโดนแม่งบาเลนอยู่นั่นน่ะโดนหลอกซ้ำซากซ้ำซากข่าวก็มีให้ดูประจำนะออกข่าวแม่งแทบจะทุกวันเดี๋ยวมีมาเดี๋ยวมีมามึงไม่ได้ดูข่าวกันเลยเหรอมึงไม่ได้ดูข่าวกันเลยเหรอมึงไม่ได้ดูข่าวกันเลยเหรอแปลกนะเข้าไปสมัครใน Facebook สมัครงานได้แต่ไม่เคยดูข่าวอย่าบอกว่าโซเชียลไม่เก่งไม่ใช่ไม่เชื่อ บางคนเนี่ยคือเอางี้หนิงต้องบอกงี้นะ ตอนแรกเข้าไปดูข่าวข่าวนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ยังไม่ได้ออกโหนกระแสเลยนะมีน้องคนหนึ่งส่งคลิปมาให้ดูยาวเลยเป็นข้อความกูก็นั่งอ่านจนจบเลยนะเพราะกูเห็นว่าเอาอีกแล้วกูจะดูแล้วลายนี้แม่งโดนหลอกแบบไหนพออ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บโอ้ สรุปโดนเหมือนว่าโดนหลอกไปขายบอกว่าความจนอ่ะกูก็เข้าไปดูบ้านตอนแรกก็ยังไม่เห็นภาพพอตื่นเช้ามาปั๊บก็มีคนส่งลิงก์มาอีกกูก็ไปดูข่าวบาเรนอ่ะไปดูข่าวบ้านน้องคนนี้ปรากฏบ้านเขาแบบ อ่ะเราก็จะพยายามคิดนี่ว่าอืมความจนเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยทำได้ทุกอย่างยอมได้ทุกอย่างแต่กูบอกอะไรให้นะกูจนกว่านั้นอีกตอนที่กูไปขายตัวแรกๆนะคือน้องคนนี้ยังมีบ้านให้แม่อยู่นะถึงจะบ้านจะเก่าหรือจะเป็นเอ่อไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่สมัยที่หนิงไปทำขายตัวครั้งแรกเนี่ยคือไม่ได้รู้ตัวว่าไปขายนะไปพัทยาแต่กูกลับจากพัทยากูเจนเที่ยวบินละกูไปฮ่องกงมารอบกูเจนละกูเริ่มไปประเทศอื่นต่อตายไปเรื่อยๆก่อนที่จะไปเนี่ยบ้านหนิงโคตรจนเลยรู้ป่ะบ้านหนิงเนี่ยเป็นบ้านเช่านะบ้านไม้ด้วยเช่าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่กัน หกเจ็ด คนพ่อแม่ลูกลูกเราอีกคนนึงนะหนิงเนี่ย พ่อก็ตกงานกลับมาจากซาอุดีเพราะว่าไม่มีงานทำแม่ก็เป็นแม่บ้านไม่ได้ทำงานพี่ชายหนิงขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะแล้วก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตอนนั้นนะ หาเงินค่าเช่าบ้านเดือนละพันห้าไม่ได้อันนี้กูจนอีกนะที่บ้านกูไม่มีทีวีดูนะเว้ยแต่อันนั้นยังมีบ้านให้อยู่ยังมีที่ดินมีอะไรใช่ป่ะเราก็เลยพยายามคิดว่าโอ้ความจนมันทำให้คนต้องไปขายตัวแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือข้ออ้างเพราะกูก็เคยอ้างแบบนี้แหละเพราะกูก็เคยอ้างแบบนี้แหละพอเวลามันผ่านไปผ่านไปจากการที่เราเข้าออกอาชีพขายบริการบ่อยๆเนี่ยเราก็จะมามองตัวเองว่าทำไมกูเลิกไม่ขายสักทีนึงทำไมกูกลับไปอีกวะทำไมกูกลับไปอีกอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยที่เรากลับไปเพราะว่ามันสบายไงในความคิดของเราเราคิดว่าช่างแม่งเถอะว่าโดนแขกเอาทีสองทีหรือไม่ก็อาจจะโดนตบโดนตีโดนซ้อมหน่อยเดี๋ยวได้ตังค์มากูก็หายทุกข์หายเศร้าละได้ตังค์ก็ดีใจละใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยมาค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ใช่ว่าจนหรอกมันมีอาชีพอื่นทำเยอะแยะเมื่อก่อนใครมาบอกกูว่ามีอาชีพอื่นเยอะแยะไม่ต้องขายตัวกูโคตรโกรธเลยนะเพราะมึงไม่เคยจนมึงไม่รู้หรอกแต่พอเราผ่านวิกฤตนั้นมาได้แล้วจริง เราไม่ได้มาต้องมาอ้างความจนหรือการศึกษาน้อยนะงานมีให้ทำเยอะแยะเลยนะ ตอนเนี้ยเรามานั่งขายของออนไลน์ขายของออนไลน์เมื่อก่อนใครบอกขายของออนไลน์ได้เงินดีกูก็ไม่เชื่อนะแล้วกูก็ไม่ฟังใครทั้งสิ้นแต่ปรากฏว่าโอ้โหเฮ้ย แม่งขายของออนไลน์มันดีกว่าขายตัวว่ะบางวันตื่นมาอย่างที่บอกแม่งออเดอร์ปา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 กูรับออเดอร์เต็มไปหมดเลยขายเนี่ยขายเนี่ยวาดรีโวขายน้ำพงน้ำพริกขายอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะบางคนก็บอกเออมึงพูดได้ดิมึงออกมึงเลิกขายตัวแล้วมึงมีชื่อเสียงคนรู้จักขายได้ไม่จริงอย่ามาอ้างเพราะสมัยเนี่ยมันมีโซเชียลนะคะมี Facebook มี ไอ จี มีอะไรแยะมึงก็สร้างตัวเองขึ้นมาให้มันโด่งดังเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยทำไมเขาถึงสร้างตัวเองให้มาโด่งดังได้ให้มาเป็นที่รู้จักสมัยนี้คนเราดังได้ไม่ต้องวิ่งไปออกรายการนะไม่ต้องให้คนมาโปรโมตตัวเราสามารถโปรโมตตัวเองได้มึงทำอะไรก็ได้บ้าๆบอๆไปเดี๋ยวคนมาดูกันบ่อยๆนะแล้วมึงก็เอาของไปขายก็จบละแล้วมึงจะรู้ว่าขายขายของออนไลน์เนี่ยดีกว่าขายตัวนะสมัยนี้ใครไปขายตัวกูว่าเชยชิบหายเลยใครไปขายตัวกูว่าเชยชิบหายเลยใครไปขายตัวกูว่าเชยชิบหายเลยมันเป็นอาชีพที่แบบ เขาเลิกขายกันแล้วขายของดีกว่านอนสบายกระดิกตีนขายของยังได้เลยนะไปนอนไปไอ้แขกเอานี่กระดิกตีนไม่ได้นะต้องทำงานตลอดเวลาเจอแขกเหี้ยสารพัดก็โดนนะ บาห์เรนนะอย่ามาบอกว่าถูกหลอกไปขายตัวจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันไม่ยากหรอกนะที่จะกำจัดคนเอ่อกำจัดต้นต้นตอไม่ให้คนไปทำงานบาห์เรน ไม่ถามจริงๆหน่วยงานต่างๆไม่รู้เลยเหรอว่าต้นตอมันอยู่ตรงไหนอะ อย่างซาอุดีเขาไม่ให้คนไทยเข้าประเทศนะเขายังทำได้เลยทำไมเราไม่ทำกันแบบนี้บ้างล่ะแต่มันก็จะไปกระทบกระเทือนกับคนที่เขาเข้าออกประจำคนที่เขายินยอมพร้อมใจที่จะขายนะอันนี้หนึ่งก็ไม่ได้อยากจะยุ่งอันนี้แค่พูดให้ฟังเฉยๆนะคะถ้าเราไม่ให้ผู้หญิงไทยเดินทางไปบาห์เรนเนี่ยแต่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าคนที่จะไปเนี่ยมันจะต้องมี work permit นะหนึ่งแล้วนะแล้วก็เป็นพวกแต่งงานนะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะไปเปิดโอเคพวกนี้เขาขายจริงอยู่แล้ว นะ แต่คนเหล่านี้เขาก็อาศัยผู้หญิงไทยที่ไปขายตัวเนี่ยไปเป็นลูกค้าเขาถ้าเราสั่งห้ามไม่ให้ผู้หญิงไทยเข้าประเทศเขาไอ้พวกพ่อค้าแม่ค้าพวกเจ้าของกิจการมันก็อยู่ไม่ได้เด็จะไปขายใครก็ต้องขายผู้หญิงไทยด้วยกันถูกปะล่ะ บาห์เรนไม่มีอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลยสถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็ไม่มีไปกันทำไมนะไปทำไมผู้หญิงที่แม่งบอกว่าโดนหลอกโดนหลอกอ่ะมึงก็รู้ว่าเมืองอาหรับเนี่ยจริงๆแล้วบาห์เรนแม่งเล็กกว่าประเทศไทยอีกเล็กกว่าเล็กกว่ากรุงเทพไม่ใช่เล็กกว่าประเทศไทยนะ มันเล็กกว่ากรุงเทพมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ทะเลทรายน้ำทะเลมึงก็ไปเล่นไม่ได้ไม่เหมือนเกาะเสม็ดภูเก็ตพัทยามึงจะไปไหนก็ไปนั้นน้ำเล่นได้สบายๆนะขายแม่งอยู่ที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปถึงบาห์เรนนะคะไปบาห์เรนไปได้อะไรไม่มีอะไรเลยมีสนามฟอร์มูล่าวันปีหนึ่งแม่งจะวิ่งสักครั้งหนึ่งมึงจะไปดูอะไรกันมึงจะไปดูไอ้ Tree of Life เหรอ มันก็ไม่มีอะไรมากก็ต้นไม้กลางทะเลทรายมีใครเขาไปกันนะเขาไปทำงานกันเขาไปขายการเขาไปขายการรู้ไหม เออเนี่ยคนอื่นเขาโดนจับกันมาเยอะแยะไม่ได้ดูทีวีกันเลยไม่ได้ดูข่าวกันเลยเหรอ คือ ดูน้องคนนี้แล้วแบบกูไม่ใช่ว่าดูน้องคนนี้หรอกกูขัดใจทุกครั้งทุกคนที่บอกว่าโดนหลอกไปอะนะกูจะบอกอะไรให้นะไอ้พวกแม่แท็กอะก่อนจะเอาเด็กไปดูด้วยนะเช็คด้วยนะเอาที่พวกแม่งใจถึงใจกล้าหน้าด้านหน้าทนอะไปอย่างนั้นนะไอ้พวกทำงานจริงๆอะไอ้พวกแบบอ่อนต่อโลกรักโลกสวยนะไปไปเดี๋ยวก็ชิบหายไปถึงแม่แท็กอันนี้กูพูดเรื่องจริงแม่แท็กมึงเอาผู้หญิงแบบนี้ไปนะเดี๋ยวแม่งไปแจ้งตำรวจแม่แท็กติดแบล็คลิสต์ละมึงโดนจับเขานะสักวันหนึ่งเอาคนที่แม่งเจ๋งเจ๋งเจ๋งแบบ ที่แบบใจกล้าหน้าด้านอะเอาแบบนั้นไปดีกว่าไอ้พวกแบบผ่านสงครามโลกมาหลายประเทศแล้วอย่างเงี้ยกูว่ารับอย่างนั้นดีกว่านะเนี่ยหน้าตาแบบหน่อมแนมเก๋ๆเนี่ยเอาไปแม่งก็ตัวสร้างปัญหาเดี๋ยวก็เอาปัญหามาให้นะ มีปัญหาแน่ๆผู้หญิงพวกนี้นะแล้วก็ดูนะ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยกูบอกเลยนะที่ถูกช่วยกลับมาจากบาห์เรนอะไปติดตามชีวิตมันดูเดี๋ยวมันก็ไปประเทศอื่นกันนะเพราะมันเข้าบาห์เรนไม่ได้แล้วติดแบ็คลิสต์ด้วยถูกส่งตัวกลับมาด้วยนะ คนมันไม่เคยขายมันไม่เดินทางหรอกคนมันไม่เคยขายมันไม่เดินทางหรอกคนที่เขาไปประเทศนู้นประเทศนี้มาแสดงว่ามันเจนจัดมาหลายประเทศแล้วหรือบางคนก็ยังอาจจะยังไม่เคยไปประเทศอื่นแต่ว่ากลัวๆกล้าๆจะไปดีไหมวะจะเอาดีไหมจะเอาดีไหมอะไรแบบเนี้ยนะเออลองดูซิวะลองเชื่อเขาดูเดี๋ยวพวกไปบาเลมึงโดนจับกลับมามึงก็เก่งแล้วนะแล้วก็ลองให้นิดนึงไปแจ้งความเท็จนิดนึงเดี๋ยวไม่นานหรอกไปประเทศอื่นกูบอกเลยประเทศที่จะไปต่อไปคืออะไรบ้างสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นเอ่อเกาหลีว่าก็วนกันอยู่แค่นี้นะไม่ได้ไปประเทศไหนหรอกเพราะว่าจะไปพวกอเมริกงอเมริกาพวกนี้มันก็ยากหน่อยนะทำเรื่องทำราวเยอะแยะแล้วคัดตัวคัดอะไรด้วย นะมันไม่ได้ไปกันง่ายๆหรอกประเทศพวกแถบยุโรปพวกอเมริกงอเมริกานอร์เวย์ประเทศอื่นๆนะนะก็วนกับเนี่ยตะเวนขายตามตะเข็บชายแดนเนี่ยมันก็วนอยู่แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นนะหนิงอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่า ควรจะเอาผิดกับผู้หญิงที่โดนจับกลับมาด้วยควรจะเอาผิดกับผู้หญิงที่โดนจับกลับมาด้วยไอ้พวกที่แจ้งความกลับมาบอกโดนหลอกเนี่ย ต้องให้ข้อหาด้วยนะคะควรเอามาติดคุกเพราะจริงๆแล้วรู้ตัวถ้าจะสืบจริงๆมันไม่ยากเลยนะคะเขาจะได้เข็ดหลาบจำเอาไปติดคุกเลยนะแจ้งความเท็จใช่ไหมช่วยกลับมากลับมาติดคุกที่เมืองไทยแต่กูบอกให้นะ ถึงโดนส่งกลับมาก็ต้องติดนะอยู่บาห์เรนก็ต้องติดคุกนะคะดังนั้นคนที่ไปบาห์เรนจะบอกอย่างนี้นะคะที่ไปแล้วคิดว่าอยู่ไม่ได้ทำไม่ได้เนี่ยก็เคลียร์ตัวเองด้วยการเอาเงินไปจ่ายอีพวกแม่แท็กนะบอกกูทนไม่ไหวแล้วกูทำไม่ได้กูขอกลับนะไปขอเงินมาญาติทางเมืองไทยแต่กูว่าก็คงไม่มีหรอกเพราะว่าถ้าขอญาติขอเงินญาติได้ก็คงไม่ต้องบากหน้าไปบาห์เรนกันไม่ต้องไปเป็นเด็กแท็กเขานะ ดังนั้นจะบอกว่าต้องเตรียมเงินค่าตั๋วเครื่องบินกันเอาไว้แต่บางทีค่าตั๋วมึงหัด save ตังค์กันบ้างดิอีพวกที่อยากกลับบ้านเนี่ยอย่างน้อยนะมึงแฮปตังค์แขกเอาไว้มั่งไม่ใช่ขโมยเงินแขกนะหมายถึงว่าเวลาได้งานรอบหนึ่งมึงก็เอาใจแขกหน่อยสักห้าหกคนเดี๋ยวก็ได้ค่าตั๋วเครื่องบินละได้ติปได้ติปเก็บสะสะสมสะสมเอาไว้ ไปแจ้งความเลยเดินไปหาตำรวจหรือไม่ก็ไปสถานทูตบอกกูจะกลับบ้านนะไม่ต้องไปโทรแจ้งคนนู้นคนนี้บอกเขามาช่วยมัน มันเยอะมากละไอ้พวกแบบเนี้ยกูสงสารเจ้าหน้าที่สถานทูตว่ะเขาคงเอือมละอาแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่โดนหลอกอีกแล้วเหรอหน้าตาแบบนี้โดนหลอกหลอกง่ายมากเลยนะผู้หญิงไทยนี่โดนหลอกง่ายนะ คือพวกทำงานตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยพวกเอ่ออะไรนะสถานทูตอะเขาก็คงไม่อยากช่วยหรอกเขาเอือมละอาช่วยแล้วช่วยอีกช่วยแล้วช่วยอีกนะหนิงถึงบอกว่านะไปตามติดชีวิตอีอีพวกนี้แหละเดี๋ยวมันไปประเทศอื่นกันอีกถ้าไปประเทศอื่นอีกนะคือไม่ต้องช่วยแล้วงานนี้นะนั่นคืออาชีพของเขา นะคืออยากจะทำอาชีพแบบในเมื่อใจรักอยากจะทำเป็นกะหรี่เนี่ยมึงก็ต้องเก่งกล้าเจ๋งแจ๋วจริงถึงจะไปบาห์เรนนะคะถ้ายังไม่เป็นอ่อนหัดเนี่ยฝึกขายอยู่ในเมืองไทยก่อนอันนี้ผมกูบอกให้เลิกก็คงไม่เลิกหรอกแต่กูบอกให้ลองหัดก่อนอยู่เมืองไทยเออลองรับแขกดูสามคนสี่คนเออพอรับได้หรือพอมีประสบการณ์โดนแขกตบตีซ้อมขโมยตังอะไรนู่นนี่นั่นแล้วมึงรับได้ซ้ำๆบ่อยๆแล้วค่อยเดินทางไปต่างประเทศเพราะมึงไปต่างประเทศมึงโดนแบบนี้แล้วข้อสำคัญคือต้องติดคุกด้วยนะต้องเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าการไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดไปแจ้งความปุ๊บเนี่ยมึงโดนจับก่อนเลยนะตำรวจเอามึงขังก่อนเลยถ้าไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบินติดยาวนานเลยต้องไปบาห์เรนต้องเตรียมค่าตั๋วเครื่องบินค่าเวอร์วีซ่าจำไว้นะต้องมีสิ่งนี้เอาไว้แล้วถึงจะได้กลับบ้านเร็วเต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งสิบวันได้กลับ ให้มีตังค์ไม่มีตังค์นะมันก็ติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอให้คนไทยมาช่วยกันไม่หรอกแต่ติดคุกในบาห์เรนกูบอกเลยว่า relax มากเลยนะเพราะว่าวันๆไม่ต้องทำอะไรนั่งรอรอว่าจะมี เพื่อนคนไหนเฉลี่ยตังค์ให้นะหรือว่าจะติดต่อใครได้มั่งแต่ถ้าไม่รีบจัดการก็ติดยาวนะติดไปเรื่อยๆเพราะบาห์เรนเขาไม่มีนโยบายออกค่าตั๋วเครื่องบินให้โสเภณีไทยกลับประเทศนะคะเพราะบาห์เรนเขาไม่มีนโยบายออกค่าตั๋วเครื่องบินให้โสเภณีไทยกลับประเทศนะคะ อยากไปก็ต้องทำให้ได้ถ้าคิดว่าทำไม่ได้ไม่ต้องไปขายตัวไม่ใช่งานสบายนะคะสำหรับหนิงนะคะผู้หญิงทุกคนที่ไปบาห์เรนควรได้รับบทเรียนค่ะ ก็โอเคนะคะหนิงพูดมาเยอะละถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กระจายกันไปเยอะๆเพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยได้ไม่พลาดเข้ามาในสู่อาชีพนี้จะได้ไม่มีใครถูกหลอกอีกนะคะและก็หนิงขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะที่ดูเรื่องราวกะหรี่แล้วนึกถึงเอรี่นะคะขอบคุณที่ส่งลิงก์มาให้ดูนะคะเยอะแยะมากมายหลายคนนะคะดีใจมากๆรู้สึกเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้คุยเรื่องแบบนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง I am Eri สวัสดีค่ะ